สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาดูพยากรณ์อากาศนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ไม่ได้ ทำรายงานสภาพอากาศมาหลายวันนะครับ ก็มาดูอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ นะครับ วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ <coughs> ก็ผ่านครึ่งเดือนไปสำหรับเดือน สิงหาคมนะครับ ก็วันที่ สิบเจ็ด ก็เป็นครึ่งเดือนหลังแล้วนะครับ เรามาดูสภาพลมฟ้าอากาศกันจากภาพใหญ่นะครับ จากภาพใหญ่เรามาดูกันว่ากระแสทิศทางลมเป็นยังไงบ้าง จะเห็นว่าช่วงนี้ลมค่อนข้าง ไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าพายุก็เรียกว่าน้อยแล้วนะครับ ก็มีอย่างนี้ครับ ลมจากทะเลอันดามันนะครับ พัดสอบขึ้นมาแทนที่จะเข้าไทยนะครับหนึ่งนะฮะ เป้าหมายย่างกุ้งนะครับ ที่พม่านะครับ แล้วก็ ที่จะเข้าไทยปรากฏว่าก็เฉลียงออกมานะครับออกจากทะเลอันดามันก็ออกสู่อ่าวไทยนะครับแทนที่จะเข้ามาในประเทศไทย ในขณะเดียวกันลมดูดนะครับ ลมดูดก็มีอยู่ที่ทะเล มหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นะครับ ก็มีหมุนๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากอะไรนะครับ ในขณะเดียวกันที่ <coughs> ทะเลจีนใต้นะครับ ก็มีลมดูดไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่มีพายุนั่นเองนะครับ ก็มีลมดูดไปทำลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยดูครับนะ จะเห็นว่าเส้นสีขาวนะครับที่เคลื่อนเคลื่อนอยู่นะครับ มีแต่เส้นสั้นๆทั้งนั้นเลยนะครับทำให้วันนี้ลมสงบครับ ลมสงบ <coughs> ลักษณะเช่นนี้นะครับ ลมสงบเช่นนี้ก็มีโอกาสที่ฝนจะตกละครับ แต่ว่าคงตกไม่หนักมากนะครับ อ่านี่คือภาพลม แต่ว่าจะตกหรือไม่ก็ต้องมาดูกันต่อนิดนึงว่าอ่า เมฆมันมากแค่ไหนนะครับ เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมว่าประเทศไทยมีเมฆมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้จะเห็นว่าเนี่ยครับนี่ภาคใต้ก็เรียกว่าเมฆน้อยเลยครับนี่นะฮะ ตั้งแต่ <coughs> หัวหินเพชรบุรีลงมาถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็มีเมฆ น้อยนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับที่ภาคใต้นะครับ ส่วนภาคอื่นๆนะครับ ภาคเหนือก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยที่ภาคเหนือนะครับ นี่คือเมฆที่เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ ก็มีแถว อุดรธานีนะครับ จังหวัดเลยนะครับอ่า แล้วก็ ลมสักนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ อ่าที่พื้นที่เป็นภูเขานี่ก็เมฆเยอะนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้เราพยากรณ์ได้ว่านะครับประเทศวันนี้ประเทศไทยนะครับ โอกาสฝนตกในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะครับ อันนี้ตกแน่นอนโดยเฉพาะอันนี้ครับ ที่ อุดรธานีจังหวัดเลยขอนแก่นนะครับเพชรบูรณ์นะครับที่อำเภอหล่มสักนะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็เชียงรายเชียงใหม่ นะครับ เชียงรายเชียงใหม่ นะก็น่าจะตกแล้วครับแพร่นะครับ แพร่ นะแพร่เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยฝนตกส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้าน อีสานใต้นะครับ ก็ตั้งแต่นครราชสีมาศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญยโสธรนะครับ อันนี้คือท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้นะครับลมก็เรียกว่า <coughs> น้อยด้วยนะครับก็ อาจจะไม่ตกเลยนะครับหรือตกแค่เบาๆก็รอดูช่วงค่ำๆนะครับ ถ้าค่ำๆไม่ตกคือจบเลยแต่ว่า จากเช้าถึงบ่ายสามโมงเนี่ยยังไม่ตกแน่นอนนะครับ คือสภาพฝนวันนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะปลูกต้นไม้แหละครับเพราะว่าฝนจะทิ้งช่วงเราจะปลูกช่วงฝนที่ทิ้งช่วงนะครับ แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำสัก สองสาม วันนะครับแล้วจากนั้นฝนตกลงมาจะพอดีเป๊ะเลยนะครับจะพอดีเป๊ะแต่ถ้าฝนตกในขณะปลูกเนี่ยดินจะแน่นไปนะครับ ทำให้นะครับ ต้นไม้มัน ไม่ค่อยโตนะครับไม่ค่อยโต เพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้ผมจะต้องปลูกแน่นอนแล้วครับมาดูเรดาร์จับสภาพอากาศดูก้อนเมฆว่า เรดาร์จับได้ที่ไหนนะครับก็เรดาร์นะครับจับได้ที่พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกแล้วก็เชียงใหม่นะครับสีน้ำเงินนี้นะครับสีฟ้าๆนี้ก็ เรียกว่ามีโอกาสที่ฝนจะตกแล้วครับ ฝนจะตกแน่นอนนะครับ <coughs> ที่ภาคเหนือนะครับเชียงใหม่นะครับแล้วก็ภาคกลางนะครับพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ อันนี้คือเรดาร์ที่จับได้นะครับใน ภาคต่ำๆเรามาดูว่าการเคลื่อนไหวของเมฆที่เรดาร์จับได้เป็นยังไงครับนี่อ๋อก็มีด้วยประปรายนะครับประปรายนะครับ นี่นะครับ เรดาร์ที่ขอนแก่นก็ยิงมาก็อีสานใต้ก็มีแถวบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยนะฮะแต่ว่ามีน้อยนะครับนี่คือภาพเรดาร์ที่เป็นแอนิเมชันนะครับ <coughs> ต่อไปมาดูฝนฟ้าคะนองกันบ้างครับนี่ฝนฟ้าคะนองครับ ก็จะเห็นว่านะครับฝนฟ้าคะนองวันนี้ไม่มีนะครับสีเทาไปหมดเลยนะครับวันนี้ไม่มีฝนฟ้าคะนองแน่นอนครับทั่วประเทศไทยนะครับไม่มีฝนฟ้าคะนองมาดูอุณหภูมิกันบ้างครับว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับที่ขอนแก่นนะครับอ่าขอนแก่นสามสิบสององศาเลยทีเดียวนะครับในขณะที่นครสวรรค์สามสิบเอ็ดสุรินทร์สามสิบเอ็ดนะก็ก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับวันนี้ก็สามสิบนะครับอยู่แถวแถวนั้นนะครับยกเว้นภูมิประเทศที่เป็นภูเขานะครับก็จะเย็นลงมาหน่อยเรามาดูซิว่า แถวจังหวัดเลยนะครับหล่มสักยี่สิบหกนะครับ นี่คือแถวที่เป็นภูเขานะครับภาคเหนือนะครับที่เป็นภูเขานะครับก็ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ก็นี่นะฮะ ก็เรียกว่าเย็นสบายนะครับบางจังหวัดนะครับ กรุงเทพมหานครกันบ้างครับว่าเท่าไหร่โอ้สามสิบเลยครับวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครก็สามสิบองศานะครับในขณะที่อยุธยาก็ยังสามสิบอยู่นะครับก็เรียกว่าร้อนหน่อยๆนะครับร้อนหน่อยๆนะ เรามาดูความชื้นกันบ้างว่าความชื้นมีมากที่ไหนครับวันนี้นะครับ ความชื้นโดยทั่วไปนะครับก็เห็นสีเขียวเลื่อๆนะสีเขียวเลื่อๆนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็ ที่เหลือก็เรียกว่าความชื้นอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีฟ้าๆก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำเงินเข้มขึ้นมาหน่อยก็เยอะขึ้นมาหน่อยมาดูที่อมก๋อยครับเท่าไหร่ครับ เก้าสิบสี่นะครับความชื้น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นสัมผัสนะครับในขณะที่แถว เพชรบูรณ์หล่มสักจังหวัดเลยเนี่ยเกือบแปดสิบเลยทีเดียวนะครับเจ็ดสิบเก้า แปดสิบนะครับในขณะที่สุรินทร์ครับแค่หกสิบหกองเอ่อ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอุบลราชธานีก็หกสิบแปดนะครับนครราชสีมาก็น้อยลงมาหน่อยนะครับ ก็แสดงว่านะครับสีเขียวๆนี้นะครับนครราชสีมาขอนแก่นนะครับ อ่า โอกาสที่ฝนจะตกน้อยครับวันนี้นะครับน้อยมากนะครับ เรามาดูเมฆต่ำกันบ้างครับเมฆต่ำก็มีน้อยมากนะครับวันนี้ก็มีเฉพาะภาคเหนือนะครับที่เห็นเป็นเมฆต่ำแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านตอนบนนะครับจังหวัดเลยนะครับ จังหวัด อุดรธานีนะครับหนองคายนะครับนครพนมนะครับ อ่าอันนั้นก็จะมีเมฆหน่อยนะครับในขณะที่ภาคกลางก็มีที่ พระนครศรีอยุธยานะครับ สระบุรีนะครับก็ยังมีเมฆต่ำๆอยู่ครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับวันนี้เมฆไม่ไม่เยอะเลยนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นี่คือสภาพเมฆของวันนี้นะครับมาดูอันสุดท้ายครับก็คือ <coughs> อ่า เรามาดูที่อ่า ทัศนวิสัยนะครับแล้วก็คุณภาพอากาศทัศนวิสัยวันนี้นะครับโอ้โหนะครับสบายๆเลยครับคนกรุงเทพนะครับนี่สีเทาๆนี้นะครับก็คือท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับอากาศ อากาศแจ่มใสนะครับ <coughs> ใครที่จะไปเที่ยวชายทะเลนะครับโอ้อากาศดีมากครับแจ่มใสเลยครับไม่มีฝนตกแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นแถว หัวหินชะอำนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับด้านด้าน อ่า <coughs> อ่าฝั่งทะเลด้าน อ่าวไทยนะครับ เรามาดู คุณภาพอากาศที่ พี เอ็ม สองจุดห้า กันบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างก็สบายๆครับวันนี้สีเหลืองอ่อนๆนะครับว่ามีน่าจะนาที่พิษณุโลกนะครับ อ่าสี่สิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในขณะที่กรุงเทพมหานครก็ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับสามสิบเอ็ด นะครับ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็ <coughs> เป็นรายงานอากาศวันนี้นะครับสรุปว่าวันนี้นะครับ ก็ฝนตกที่ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะครับ ได้แก่นะครับ จังหวัดเลยนะครับอุดรธานีนะครับหนองคายนะครับ นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในขณะที่ภาคกลางก็พิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับนครสวรรค์นะครับ แล้วก็เชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่นะครับตกหมดเลยครับภาคเหนือนะครับตกทุกทั่วทุกจังหวัดส่วนภาคอื่นๆก็ไม่มีฝนตกนะครับตรงกรุงเทพมหานครวันนี้ก็สบายแล้วครับฝนไม่ตกครับวันนี้ ฝนไม่ตกก็ การไปมาจราจรก็สะดวกสบายนะครับวันนี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอสรุปรายงานอากาศเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ